โอ้ ยา
สวัสดีค่ะ แม่บ้านญี่ปุ่น EP 2 นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้ว หลังจากที่เรามาชิซูโอกะเพื่อมาหาพ่อแม่สามี หลังจากคุยกันพักผ่อนเรียบร้อย ก็จะไปบ้านของพี่ชายต่อ พี่ชายของพี่โจนี่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ไม่ไกลกันมาก สำหรับของฝากก็จะเป็นดอกไม้เช่นกันค่ะ อันนี้ของคุณแม่นะคะ จะมีสีฟ้า แต่ของพี่ชายกับพี่สะใภ้นี่ก็ใช้เป็นสีชมพูสีครีมค่ะ พ่อแม่สามีแล้วก็พี่สะใภ้ค่ะ เขาชอบของตกแต่งที่เป็นสวยงามมากกว่าอาหารหรือว่าขนมนะคะ เราก็เลยตัดสินใจเป็นดอกไม้แบบนี้ ดอกไม้ทิชชู่ทำเองค่ะ ข้อดีของดอกไม้ทิชชู่อันนี้นะคะ ก็คือเราสามารถกำหนดสีเองได้ รวมถึงแบบฟอร์มเองได้ แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานค่ะ ไม่เน่าไม่เสีย ถ้าอยากจะให้มีกลิ่นหอมก็แค่พรมน้ำหอมเล็กน้อย เราก็จะได้กลิ่นหอมธรรมชาติที่เราชอบค่ะเหมาะกับเป็นของฝากสุดๆเลยนะคะ ในช่วงนี้ พอเราไปสักครู่นึงเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะ บนท้องฟ้ามีน่าจะเป็นนกหรือเหยี่ยวไม่แน่ใจนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนดู ทุกคนว่านกอะไรคะเนี่ย พี่ชายแล้วก็พี่สะใภ้เตรียมบ้านไว้รอแล้วนะคะ โดยการจุดเตาผิงบ้านอุ่นสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้น้องเกงกิด้วยนะคะ นั่นคือช่วยกันผ่าฟืนค่ะ เกงกิชอบมากนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีนะคะ ที่นี่ที่เดียวที่สามารถจะออกกำลังกายแบบนี้ได้ วันนี้ใช้ขวานจริงเลยค่ะ ดูอันตรายแต่ว่าโชคดีที่พี่ชายพี่โจเขาอยู่ด้วยนะคะ คอยกำกับให้ สนุกใหญ่เลยค่ะเกงกิ
逆光じゃない、こっち。
わかんない。多分。
พี่ชายกับพี่โจก็มีเรื่องคุยกันเยอะนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจอกันมากกว่า1ปี เราก็จะคุยกันหลายเรื่องเลยค่ะ สนุกมากๆเลย ในระหว่างที่คุยกันก็มีพักเบรกนะคะ ก็จะมีการช่วยผ่าฟืนแบบนี้ค่ะ พี่ชายกับพี่สะใภ้รู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเก่งขีพลังเยอะ ผ่าฟืนเก็บไว้ได้เยอะมากๆเลยค่ะ ทำให้เขาไม่ต้องลำบากนะคะ ไม่ต้องทำเอง
これ硬いよ、これ。
こうやって。
頑張れ。そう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 。
もう一回。
もう一回、もう一回。そうそうそう。
もう一回。
หลับตาด้วยนะเวลา
คุยกันพอสมควรแล้วเราก็กลับบ้านค่ะ กลับบ้านของพี่โจนะคะ พ่อแม่สามี คุณแม่ก็ได้ทำอาหารไว้นะคะ เป็นอาหารสำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เป็นเส้นโซบะนะคะ อายุยืนค่ะ อันนี้เป็นธรรมเนียมของญี่ปุ่นว่าต้องกินนะคะ เราก็จะกินโซบะแล้วก็ใส่ของที่ชอบลงไปนะคะ จะมีผักมีเนื้อสัตว์มีไข่แบบนี้ค่ะ เกงกิชอบมากนะคะ กินเก่งมาก กินเยอะมากเลยค่ะ เอาใจหลานคนเก่งสุดๆเลยนะคะ พ่อแม่สามี ปิดท้ายด้วยซาชิมิค่ะ อาหารโปรดอีกอย่างหนึ่งของเกงกิค่ะ
これが、カツオ。
ちょっとどうっていうことね。はい。これで我慢しなさい。
<laughs> 上手上手มาม่ากินไม่ได้นะ นี่กินได้เก่งนะ นี่อย่าลืมกินไดคอน
จากนั้นพวกเราก็มาล้อมวงนะคะ นั่งโคตัสึแล้วก็คุยกัน แล้วก็รวมถึงการดูรายการทีวีของญี่ปุ่นค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นการเคาน์ดาวน์กันนะคะ ซึ่งก้อยก็อยู่ไม่ถึงหรอกค่ะ เพราะว่าง่วงนอนก่อนก็เข้าไปนอนก่อนนะคะ ก็จะปิดคลิปด้วยภาพนี้เลยค่ะสำหรับคลิปหน้าก็จะพาไปดูธรรมเนียมวิธีการวันแรกของปีนะคะ ซึ่งวันปีใหม่ก็จะมีธรรมเนียมหลากหลายมากเลย ฝากติดตามมารับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ